พี่นะ
สวัสดีครับ ผมน้ำตาเดือดเกียรติชัยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
อ่าสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยครับ
อยู่ที่จังหวัด
กำแพงเพชรครับ
มีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมบ้างอยู่น่ะ
มีพี่ๆน้องๆในค่าย
พวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับพี่น้องโฟ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
นี่คือครั้งแรกเลย แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยกับเขามายัง
ครับ ขาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
อ่าก็คือต่อยตามสไตล์แล้วก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขอาวุธเข้าบนเวที
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินเนี่ย
ราชดำเนินก็คือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ครับ เออเอยศีลธรรมครับ
อืมเป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะสิชนะคะแนนศิลธรรมมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดก็คือเวทนี้เลยแล้วนี่เราต่อยเขาปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมโอ้โหเสียเปรียบไหม
ครับ ไม่
อ่าไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง มาเกินหรือมาขาด
มาขาดปอนด์หนึ่ง
มาร้อยสิบหก
ครับ
ใช่ไหมเราต่อยร้อยสิบเจ็ดมาร้อยสิบหกเลย
ครับ
ก็คือมาเหมือนสบายๆขาดไปเลย แต่เขาไม่มีปัญหานะ
ครับ ครับ
เท่ากับวันนี้เราต่อสองปอนด์เลย แต่เต็มที่แน่นอน
ครับ
ร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
อืมห้าโลครับ
ห้าโลได้
ครับ
เราต่อยมวยมาลงหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณที่ต่อยมา เท่าไหร่แล้วประมาณ
หลายครั้งคนไม่ได้นับเลย
ห้าหกสิบ
ครับ
ได้ไหม
ครับ
ได้อ่ะเราคนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ขอบคุณ เอ๊ะ
ฝากฝากเชิญฝากเชิญ
ฝากชาวพ่อแม่พี่น้องกำแพงเพชรช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ วันนี้เราต่อยคู่ที่สองช่องทูด้วย
ครับ
อ่า วันนี้ขอให้เราโชคดี ขอบคุณครับครับผม
ครับ
ยังไม่ทันอะไรจะขอบคุณเลยโถ
สวัสดีครับ ผมเพชรน้องโฟนศิษย์ซ้อนุ้ยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เอ่อยี่สิบกว่าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นอนวัดยิมครับ
โอ้ที่เสียะเนาะอยู่ที่ชลบุรีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีใครเป็นผู้ป้าผู้ซ้อมบ้างครับอยู่นั่น
ก็พวกน้องๆที่ค่ายครับ
พวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกัน
พวก ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
เอ่อห้าสิบหกกับห้าสิบเจ็ดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
อืม แล้ววันนี้เรามาเจอกับน้ำตาเดือด
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ศึกษามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ไม่เข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอเขาเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็แก้เกมไปตามสถานการณ์ครับ
ก็คือต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขกันบนเวทีเอายกต่อยกว่ากันเถอะ
ใช่ครับ ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
เอ่อรังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยกับ
เอ่อแนวหน้าครับ
เป็นไงบ้างวันนั้นผล
เอ่อชนะคะแนนแนวหน้า
ชนะคะแนนมา วันนั้นเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ด
ครับ
แต่วันนี้เรามาต่อยร้อยสิบแปด
ใช่ครับ
แล้วเขาต่อยเราปอนด์หนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมโอ้โหได้กำไรปอนด์หนึ่งนะ แล้วคิดสองหนักแล้วเป็นไงร้อยสิบแปด
ก็ผ่านดีครับ ผ่านฉลุยครับ
ออก มาร้อยสิบแปดพอดีเลย
ใช่ครับ
ก็คือไม่ต้องนี่เลยใช่ไหมไม่ต้องลดไม่ต้องอะไรละ
ไม่ครับ
ร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เอ่อเต็มร้อยครับอันนี้
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่าย
ใช่ครับ
อ่า ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
เอ่อสองโลสามโลครับ
สองสามโลได้ แล้วต่อยมวยมารู้หมดเลยตอนนี้เท่าไหร่ประมาณที่ต่อยมา
เอ่อประมาณหกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เอ่อฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ให้กำลังใจผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่
เต็มที่ครับ
วันนี้เราต่อยคู่ที่สองช่องทูด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่าวันนี้ขอให้เราโชคดีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ